ขึ้นไปมาทำปฏิกิริยากัน ยกตัวอย่างเช่นอันนี้มิสบอกว่าถ้ามิสเอาเฮกซะเมทิลีนไดเอมีนนะคะกับกรดอะดิปิกเนี่ยมาทำปฏิกิริยากันมันจะเกิดได้ เพราะอะไร เพราะเขามีหมู่ฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันนะคะ มันจะทำปฏิกิริยากันได้ แต่ตรงกันข้ามนะ ถ้ามิสเอาแค่มาตัวเดียว เอาสารมาแค่ตัวเดียว อันนี้มิสไม่ได้เอามานะ มิสเอาแค่ตัวนี้มาแค่ตัวเดียว ก็คือเอาแค่เฮกซะเมทิลีนไดเอมีนมาแค่ตัวเดียวเนี่ยนะคะ มันจะเกิดไม่ได้ เพราะอะไร หนูจะเห็นว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันมีหมู่ฟังก์ชันที่เหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีหมู่ฟังก์ชันชนิดเดียวเนี่ยมันเกิดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมิสก็เลยต้องเอาสารอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะใส่เข้าไปเพื่อให้มันมีหมู่ฟังก์ชันที่ต่างกัน มันถึงจะเกิดได้ แต่สารบางตัวอย่างอันนี้เห็นไหมนี่อย่างข้อคอควายเห็นไหมโมโนเมอร์ตัวเดียว แต่ฉันเกิดได้ เพราะอะไร ก็ฉันมีหมู่ฟังก์ชันที่มันต่างกัน เวลาที่เอามาต่อกันหรือเกิดปฏิกิริยากันเนี่ย มันจะสามารถเกิดการรวมตัวกันได้ อย่างอันนี้เป็นหมู่อะมิโน อันนี้เป็นพวกคาร์บอกซิลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เกิดได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้สมมุตินะคะ มิทำให้ฝั่งแขนฝั่งเนี้ยมันเหมือนกัน นี่ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็เป็นหมู่อะมิโน ฝั่งขวาก็เป็นหมู่อะมิโน แบบนี้เกิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราถือว่ามันมีหมู่ฟังก์ชันแค่ชนิดเดียวก็คือ เห็นไหมนับเป็นหนึ่งชนิดแต่ถ้าซ้ายกับขวาหน้าตามันไม่เหมือนกันนะคะ แสดงว่ามันสามารถเกิดปฏิกิริยาแบบควบแน่นได้ เพราะฉะนั้นบางตัวโมโนเมอร์บางตัวนะคะ ใช้ตัวเดียวก็ได้ แต่บางตัวสมมตินะคะมิดให้อันนี้มา อันนี้เกิดไม่ได้ มิดต้องใส่สารลงไปอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันเกิดได้ นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้าเป็นแบบเติมมันจะต้องมีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนนะคะ ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอน แต่ถ้าเป็นแบบควบแน่นหมู่ฟังก์ชันของมันนะคะ มันจะต่างกันอย่างอันนี้เห็นไหมอันนี้เป็นเอสเตอร์กับอันนี้เป็นแอลกอฮอล์แบบนี้ก็จะเป็นแบบควบแน่นได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาฝึกกันดีกว่านะคะ เรามาฝึก เดี๋ยวมิสจะให้หมู่ฟังไม่ใช่หมู่ฟังก์ชันขอโทษ